รถสินค้าออกจากบางซื่อตอนนี้ จี เอ ทำขบวนครับ ออกจากบางซื่อไปแล้ว มีแค่เปล่าอยู่ประมาณ สองสามแคร่ ตามหลังข้างบนเป็นสายสีแดง สายสีแดงกำลังวิ่งกลับเข้าสถานีกลางเพื่อไปรับผู้โดยสาร มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตู้นะฮะ หกตู้ของสายสีแดงเนี่ยส่วนมากก็จะนิยมเอาไป ทำขบวน บางซื่อรังสิต มันจะมีขบวนที่มีสี่ตู้นะฮะก็จะไปทำขบวน บางซื่อตลิ่งชัน กำลัง เข้าไปแล้วฮะ ขบวนนี้ทำไมวิ่งออกมาตรงนี้นะครับคือเขามาจาก วิ่งมาจากรังสิตมาจอดที่ชานชาลาแล้ว ประตูฝั่งขวาจะเปิดนะครับเปิดเสร็จผู้โดยสารลง ลงเสร็จรถก็จะวิ่งออกไปด้านหลังเมื่อกี้นะฮะก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย แล้วก็สับรางกลับเข้ามามารับผู้โดยสารอีกรางหนึ่งก็คือขึ้นประตูฝั่งซ้าย อีกทีหนึ่งนะฮะก็เข้ามารับผู้โดยสารที่ บริเวณสถานีกลางเป็นประตูฝั่งซ้ายแทน เป็นอย่างนี้ตลอดฮะ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ